สวัสดีครับอยู่ในช่องคุณพ่อการ์ดไฟท์ครั้งนะครับเย่วันนี้บอกเลยว่าเป็นการแก้แค้นล้วนๆนะฮะเพราะว่า ครั้งที่แล้วเรา เจ๊งยับนะเจ๊งยับเรียกได้ว่าขาดทุนสุดๆนะครับคราวนี้ คุณพ่อได้ทำสิ่งที่ทำให้ตัวเองเรียกว่าหลอกตัวเองว่าสายฟรีไม่ได้แล้วนั่นเองนะครับก็คือ เปไปแล้วนั่นเองนะฮะก็ เปิดได้ประมาณ30นิดๆซองเราก็จะมา ล้างตาหรือจะเพิ่มความแค้นก็ไม่รู้นะฮะก็ จะมี2ซองที่เปิด3ซองที่เปิดได้ฟรีก็จะมีซองของ Battle Pass ซองฟรีประจำวันแล้วก็ใช้ไอ้นี่ได้อีกครั้งหนึ่งนะเพราะว่ายังไม่ได้รับ quest นะฮะก็ มา ขอ ละขอร้องเพราะว่าถ้านี่ไม่ได้ก็ไม่เปิดแล้วนะ <laughs> ก็ไม่เปย์แล้วนะเปย์ไม่ไหวแล้วนะ เปย์ได้แค่ครั้งเดียวนะ กระปุกออมสินแห้งเลยนะ กระปุกออมสินแห้งเลยนะ โอเคไม่มีความเคลื่อนหงายเหงยเพราะฉะนั้นอ่ะ เฮ้ย เห็นอะไรแวบๆนะฮะเห็นอะไรแวบๆไอ ฮะโอเค ได้พีจีออนครบ ลงมา ซอยใบที่2นะฮะครบแล้ว ได้ครบอีก1สาย โอเค อย่างน้อยตอนนี้คุณพ่อได้ครบมาอีก1สายก็ดีใจนะดีใจนะ โอเคได้พีจีออน2ใบแล้ว ก็เปิดอีกทีหนึ่ง วันนี้ไอ้ battle ไอ้นี่ใหม่มาแล้วนะ ไปเล่นได้นะครับชนะ45ตานะไม่ต้องติดก็แค่ชนะ45ตาก็ได้แล้ว อันนี้เป็นซองฟรีประจำวันนะเมื่อกี้มันจะเป็นซองฟรี ประจำ Battle Pass นี่ คุณพ่อมีเทคนิคใหม่ของตู้นี้คือไม่เปิดอันนี้คุณพ่อจะเปิดอันขวามือ ปกติคุณพ่อเปิดอันซ้ายมือใช่ไหมอันนี้เปิดอันขวาครั้งที่แล้วได้ของดีจัดเลย ครั้งนี้ไม่ได้อะไรเลยโอ้ ไข่ ไปที่ละ100 ล้าน โอเค quest ครบแล้วเดี๋ยวเราจะใช้นาฬิกาทรายอีก1ครั้งนะครับ ไปเอา quest ก่อน สุดยอดไปเลยว้าว แต่ได้พีจีออนมาก็โอเคเนาะได้พิจอตโต้มา1ตัว ทำสายพิจอนได้แล้ว ได้มาอีก4นาฬิกาทราย ก็ได้อีกซองเล็กๆ1ซองก็เหมือนเดิมตู้นี้เหมือนเดิมนะครับ ตู้มิวอ่ะไอ้ตู้เก่าอ่ะตู้มิวทูคุณพ่อคิดว่าคงจะ ไปใช้ รอ trade ที่จะน่าจะมาเดือนมกราเนาะก็ถ้า trade มาอาจจะแลกเพราะว่าคุณพ่อขาดแค่อะไรอาจแค่วิลลี่พอฟกับ มาแชมป์แค่นี้เองอะตัวอื่นคุณพ่อไม่ค่อยอยากได้แล้วไม่มีอะไรอยากได้แล้ว จริงๆไลชูขาดใบหนึ่งแต่ว่าผมคิดว่าเก็บไลชูตู้นี้เลยดีกว่าเก่งกว่า โอ้โห โอ้โหฟอยไฟกือ superior ไปที่2อย่างนั้นก็ superior ครบ โอเคเข้าเนื้อแล้วนะ นี่เราจะเข้าเนื้อทีละ10ซองอีกแล้วนะฮะ ก็น่าจะได้ครั้งละ3 60 62 12 38ได้ประมาณ30ครั้ง ก็รวมครั้งที่แล้วน่าจะถึงประมาณ70-80 โลแล้วอะ ไปเลย let's go ขอให้ได้ขอให้โดนสาธุนะฮะ ได้จะวิ่ง1ครั้ง เกลือ ได้1จะวิ่ง เกลือ ได้ฟอยกือ อ๋อมาชาโด พิ โพนิต้าใหม่ได้ลองยังคุณพ่ออัดลงคลิปโพนิต้าใหม่นะครับไปดูได้นะเพิ่งลงเมื่อวานนะครับ ของดีนะของดีประจำซีซั่น อ๋อ superior มาเยอะเกินEX หรือเปล่า EX หรือเปล่า มิวหรือเปล่ามิวหรือเปล่า เดเนเนะ เดเนเนะ full art นะเพิ่งจะเคยได้นะฮะ ฟอยคืออีกแล้ว โอ้โห Pokemon ฟุต อันนี้ EX แน่นอนแต่เป็นอะไร เป็นอะไรมิวทูไหมมิวทูไหมมิวทูเอ้ยตบปากมิวทูอะไรมิวทูอะไร มิวทูอะไรมิวเฉยๆ คุณพ่ออยากจะบอกว่าเมื่อวานคุณพ่อได้เซเลบี้มาแล้วนะครับถ้าเกิดว่าตอนนี้คุณพ่อได้เซเลบี้2ใบเดี๋ยวคุณพ่อขิงให้ดูนะเอ้ยเดี๋ยวคุณพ่อโชว์ให้ดูนะฮะ ซองที่8ฟอยกือ พี่ หา คนละมิว เอ้ยยา แล้วมาใบแรกอย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่า ไม่ คิดว่าจะมีดวงขนาดนั้นเหรอ โอ้ย10ซองนี้โคตรดี คืออยากได้มิวแค่ใบเดียวในตอนเนี้ยเพราะว่ามัน คือตอนเนี้ยครบที่อยากได้คือได้ครบแล้วเนาะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะไหนๆก็ไหนๆแล้วเราจะเปิดให้ครบตามคำมั่นสัญญา โอ้ย10ซองนี้ของโคตรดี ได้อะไรบ้างนะได้มาชาโดได้ superior มา2ตัวปะได้เนเดเนะ ได้เซเลบีแล้วก็ได้ มิว art มิว alternate art นะโอ้ย โอ้ my god หรือเราจะอีกขออีก10โลคุณพ่ออยากได้ อยากโลภไงโลภไงความโลภครอบงำอยู่แล้วไงอยากได้มิวอีกใบหนึ่ง ความโลภไงคนมันโลภไง นี่เห็นไหมบูวานคุณพ่อได้อะไร คุณพ่อได้เซเลบีนะครับแล้วก็ บูวานคุณพ่อได้เซเลบีพร้อมกันกับ แอโรเดสมันชื่ออะไรนะภาษาญี่ปุ่นมันชื่ออะไรลืมชื่อไปแล้ว ทุกที่ยังเรียกได้นะ ก็ถ้าเกิดตอนนี้ไอเนี่ยครบ มิวได้ใบหนึ่งแล้วเซเลบีครบ พิจอนครบ ที่เป็น EX เนาะ ก็จะขาด EX แค่ ไอ้นี่ตัวเดียวเนาะใช่ไหมมี EX 5ตัวป่ะ1 1 2 3 4โอเคใช่ขาดแค่นี่ตัวเดียวแต่ว่ามา อีก10ซอง คุณพ่ออย่าได้ครบ อย่างน้อยมิวครบ แล้วเราจะได้ลง45ตาด้วยความสบายใจ นะได้1แตงไม่มีลุงแต่ได้1เสียงนะครับ1แตงน่าจะมีของดีๆนิดนึงนะ โอ้ my เซเลบีทุกเลท <laughs> เฮ้ยอีกตัวโอ้ ซูฟิเลีย นี่เลยนะ การล้างแค้นมักจนช่างหอมหวานสับโอ้ไม่ การล้างแค้นมันช่างหอมหวานจริงๆสินะ แต่ว่าไม่ได้อะไรชูเลยนะ โอเค ตอนนี้อะไรมาก็ happy หมดนะที่เป็นของใหม่ แล้วเรายังมีการ์ดตือดึงอีกตัวหนึ่งด้วยนะ อยากได้ไลจูเก่ง โอ้ไม่มีเลย ไอ้ดอกไม้เนี่ยเยอะมาก เรียกได้ว่าเป็นไร่เลยทีเดียว ประมาณซองที่8ที่9ที่ได้เสียงตือดึงน่ะ หรือ7 8 9วิสโซใหม่หวยแต่ นี่นะซองนี้ที่เราเอ๊ะ ไม่ใช่นี่ฟอยคือนี่ วาพิลอนใบที่ล้านแสน แสนล้านใบ ซองเมื่อกี้นะที่ดังตือดึงอ่ะไม่ใช่ซองนี้สินะ มา ไม่เป็นไรไม่เป็นไร หรูๆกันไปหรูๆกันไป ของแง้มEX EX EX ก็แย่ละ ซองสุดท้ายนะฮะ อ่ะคือ โอเค12นี้ก็โอเคนะได้ถ้าเราเอาจริงๆมันไม่ได้ของมันไม่ได้ EX ใหม่เลยนี่หว่า <laughs> มันได้ Superior มา3ใบใน10ซองจะบ้าบอเปล่า <coughs> ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วปะ คือได้ อีกครั้งเดียวมา ไหนๆเราก็เติมมาแล้วเอาให้เต็มที่แล้วเราค่อยเก็บสะสมไปตู้หน้าทีหลังนี่คือ ตอนนี้คุณพ่อจะไม่ใช้นาฬิกาทรายแล้วคุณพ่อจะใช้แค่ประจำวันอย่างเดียวแล้วก็ ถ้าเนี่ย10โลเนี้ยได้มิวกับได้เกราดอสคุณพ่อก็จะไม่เปิดตู้อีกแล้วคุณพ่อจะไปเล่นตู้เก่าเหมือนเดิมเพราะว่า อย่างที่บอกตู้เก่าอ่ะคุณพ่อขาดวิงลี่พัฟ ที่เป็น EX นะจะขาดวิงลี่พัฟกับ มาแชมป์ไม่ใช่มาแชมป์มันชื่ออะไรร่าง3นั่นแหละ โอ้ อ๋อ แต่ว่าทำแล้วแต่ว่าซ้ำแล้ว อุ้ยได้ฟอยขือไปด้วยเป็นไรชูเปล่า กลายเป็นว่าซองนี้ไอ้นี่ไม่ออกแทนเนาะ เกลาดอส เอ้ย EX โอ้มาชาโด full art ใบที่2มาชาโดก็ full หรูไปแล้วสินะ นกแก้วนกขุนทองโอ้ ไม่น่าเปิดเลย10ซองนี้ เราน่าจะหยุดตั้งแต่เมื่อกี้ถ้าเราหยุด ก็ดีแล้ว รู ซองที่7EX หรือ Full Art เริ่มดูไม่ออกแล้ว อู้ไม่ใบแรกนะคุณพ่อไม่เคยได้นะวาเปียรอน นี่ใบที่2อี นี่มันไม่ใช่ที่คุ้นๆไม่ใช่ full art แน่นอน เทรนเนอร์หรือเปล่าน่าจะเทรนเนอร์ อ๋อไม่ใช่ หรูไปอีกหนึ่ง deck หรูตามไปหนึ่ง deck โอ้ยไลจูอยู่ไหน อันนี้อย่างที่สองเพิ่งได้ไปที่สองนะ ไลจูหรือเปล่า อ่ะโอ้โกเลมเราก็ไม่มีนี่ โกเลมนี้ดีนะใส่แทนโกเลมที่แล้วได้เลยนะครับ หมดแล้ว Level up ด้วย โอเค ก็อย่างที่บอกนะ คุณพ่อจะเก็บของไว้ก็ตู้นี้จริงๆก็ไม่ได้แย่นะจริงๆ หรือเปล่านะ โอ้ยตู้นี้เปิด10โลนี่ได้ไอ้นี่ full เลยนี่2ใบ10โลได้ครบ2ใบเลยนี่ โอเค ก็ อย่างที่บอกคุณพ่อจะไม่เปิดตู้นี้แล้ว หมายถึงว่าจะไม่ใช้นาฬิกาทรายเปิดแล้ว เพราะว่าไม่คุ้มที่จะเปิดแล้ว มันไม่คุ้มที่จะมานั่งหาอย่างเนี้ย เพราะว่า การ์ด rare เราได้การ์ดที่อยากได้เราได้มาครบแล้ว ขาดมิว ซึ่ง ตอนนี้คุณพ่อยังไม่คิดจะเล่น deck มิวเดียว คุณพ่อคิดว่าจะยังนั่งเล่น deck มิวในมิวอ่ะแต่ว่าอยู่ใน deck มิวทู เพราะฉะนั้นคุณพ่อจะยังไม่แลก ไว้มีของดีๆกว่านี้มาก่อนค่อยแลกเนี่ย มันขาดแค่100แต้มอ่ะมันแลกมิวทูมันแลกมิว EX ได้หรือแลก EX อะไรก็ได้ ซึ่งแบบ วันสองวันนี้เราก็ไปเปิดเล่นๆหลายๆวัน เพราะว่า วันที่25หรือ26หรือ24ที่เมืองไทยไม่แน่ใจ เกมมันจะแจกวันละซองนะครับ ตู้เนี้ยตู้มิวเนี่ย ก็ login แล้วก็ได้ทุกวันวันละซองอยู่ดี เพราะฉะนั้น ก็ค่อยๆเก็บได้แล้ว คุณพ่อตอนนี้ ถือว่าสบายใจที่จะนั่งเล่นแล้ว เพราะว่าก่อนหน้านี้เครียดมากนะ คือแบบ ไม่ได้อะไรเลย30ซองนะ30 40ซองไม่ได้อะไรเลย คือแบบโอ้โห ไม่ไหว ไม่ตอนนั้นไม่ไหวจริงแบบโอ้โห เกินไปนะ เรามา ตู้แรกเนี่ยให้ย้อน recap นะ ตู้แรกคุณพ่อก็ขาดเยอะนะ แต่ว่าคุณพ่อไม่คิดจะเล่นไง อย่างผึ้งเงี้ยไม่ได้เล่น ดอกไม้ก็ไม่มี แล้วก็ ไอเนี่ยมีใบเดียว ซึ่งก็คิดว่าใบเดียวก็พอแล้ว ก็เลยไม่ได้คิดจะหาเพิ่ม เพราะว่าอย่างใบใหม่เนี่ยมันก็เก่งกว่า อย่างชาลิศาสตร์เนี่ยก็มีแล้ว สายชาลิศาสตร์มีแล้ว สายหมามีแล้ว สาย นกมีกี่ใบ นกคุณพ่อมี2ใบ แล้วก็มีนกหลูอีกใบหนึ่ง เต่าก็มีครบแล้ว ซึ่งเต่ามี3ใบ แล้วก็มี full art อีก1ใบ แบบเพื่ออะไรมาอะไรเนี่ยแยะ ฟิเซอร์เงี้ย2ใบ ครบแล้วจะหาอะไรอีกนะปิกาชู ปิกาชูมีไอ้นี่2แล้วก็มีไอ้นั่นอีก2แซปดอสมี4ใบ แล้วมันจะเป็นอีเวนต์ในเดือนหน้า เดือนอาทิตย์หน้าอีก เนี่ยกิงก้า2ใบ มิวทู มีอันนี้ใบหนึ่งมี art ไอ้นี่ใบหนึ่ง ครบแล้วไม่ต้องหาแล้วก็มีเนี่ย ที่อยากได้ก็คือมาแชมป์อีก1ใบที่คิดว่าอยากได้นะครับ ที่เป็น EX เนาะ กาลักกาลักคุณพ่อมีเป็นล้านนะ3แล้วก็ ย่อยไปแล้ว เหลือ3ใบนี่คือย่อยไป2ใบแล้ว แล้วก็ เนี่ยพวกนี้ก็ได้ครบหมดแล้วกิงก้าวิสเซลพวกนี้ได้ครบหมดแล้ว นักกเนียก็ได้ครบมานานแล้วมีแค่ที่อยากได้คือวิงรีพับอีก1ใบ ซึ่งแบบมันเอาไปมันเป็น EX ไร้ธาตุมันเล่นง่ายไง แล้วก็ตู้เนี้ยก็ได้ของมาค่อนข้างจะเยอะนะฮะ แล้วก็ตู้ใหม่ก็ขาดแค่ ไอ้นี่ก็เดี๋ยวก็คงเปิดได้เอาละมั้ง กับไลชูที่ไม่เคยมาหาคุณพ่อเลย แล้วก็ไอ้นี่หนึ่งใบไม่รู้ใบอะไรนะไม่มีไม่ได้เหมือนกันอ๋อมิวเฉยๆใช่ไหมมิว EX ที่เหลือก็ครบแล้วขาดแค่มิว EX ธรรมดาก็ไม่เป็นไรเล่นมิวนี้แทนได้หรูๆกันไปนะฮะ ก็ ประมาณนี้เรียกได้ว่าล้างแค้นแบบล้างแค้นได้แล้วนั่นเองนะฮะก็ ไปลองจัดซึ่งเดี๋ยวต่อไปก็จะได้เล่นการ์ดใหม่ๆแล้วอาทิตย์หน้าเราก็จะได้จัด deck ใหม่ๆอย่าง deck มิวที่ใส่มิว deck มิวทูที่ใส่มิว deck meta ในตอนนี้อย่างเซเรบีที่อยากเล่นมากๆนะฮะก็ นั่นแหละนะครับไว้ เจอกันหวังว่าคนที่ดูคลิปนี้จะโชคดีตามในคลิปนะฮะให้โชคดีโชคได้ เปิดได้เปิดดีกันทุกคนนะครับวันนี้คุณพ่อไปแล้วนะฮะ ไว้เจอกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ